ดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับผู้ที่เกิดตามวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นชาวราศีมีนซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวง 9 วันดวงตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 30 ธันวาคมนี้นะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทิ้งสิ่งไม่ดีทั้งหลายนั้นเอาไว้ในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาว ราศีมีนนะครับดวง 9 วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับดูการเปิดไพ่ทั้ง 3 สำรับเหมือนเดิมนะครับสำรับแรกเปิด 9 ใบนะครับในเรื่องของการ งานนะครับที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเงินต่อไปนะครับไพ่ได้สับเป็นกรีดที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีการสับเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นมงคล นะครับในการตั้งคำถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกล่าวอะไรกับชาวราศีมีนในเรื่องการ งานบ้างในช่วง 9 วันนี้นะครับที่จะส่งผลไปเรื่องการเงินนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมา King of Pentacles นะครับจับทำอะไรในช่วง9วันนี้ก็เกิดผลลัพธ์ตอบแทน ผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถในการที่จะวางกลยุทธ์วาง แนวทางในการที่จะสร้างผล ความสำเร็จผลตอบรับกับการได้รับผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับเป็นนักบริหารก็ระดับที่ใหญ่ๆที่มีความสามารถเปลี่ยนไปด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์นะครับที่มองการไกลที่ให้ส่งผล สำเร็จที่จะส่งผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับที่จะส่งผลไปถึงปีหน้าด้วยนะครับกับความสำเร็จความมั่นคงนี้นะครับจับทำอะไรในช่วงนี้ก็เกิด ผลสำเร็จในทิศทางที่ดีกับความเป็นราชาถือเหรียญนะครับจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางคนมีโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่จะต้องทุ่มเท กับความเปลี่ยนพยายามนะครับ Seven of วานนะครับ7ไม้เท้าหรือในช่วง9 วันนี้นะครับก็ทั้งตลอดสัปดาห์นั้นก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอย่างพอสมควรเช่นกันนะครับแม้นบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของสิ้นปีแล้วก็ตามนะครับใกล้จะสิ้นปีแต่ว่าในเรื่องของการงานก็ยังต้องดำเนินการต่อไปนะครับที่จะต้องทุ่มเทกับความเปลี่ยนพยายามนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำหรือในเรื่องของธุรกิจใดๆนะครับบางทีก็เป็นช่วงของการจะสิ้นปีอาจจะช่วงของการแข่งขันนะครับที่จะต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับในการที่จะสร้างกลยุทธ์ที่จะคว้าโอกาสให้เป็นแนวหน้าในการที่จะได้รับชัยชนะนะครับการอดทนเพียรพยายามก็ทำให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีคว้าชัยชนะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็ไปปัตมานะครับอาจจะมีโครงการใหม่ๆอะไรที่จะเริ่มต้นในช่วงนี้ก็ได้สำหรับบางคนนะครับหรือมอง ในแง่ที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนำเทคนิคอะไรใหม่ๆก็มากับความเป็นเด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles นะครับที่จะสานต่ออะไรที่ดำเนินการอยู่แล้วนะครับหรืออะไรที่อาจจะนำมาต่อยอดกับเรื่องของ โครงการที่มั่นคงที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปเพิ่มระดับความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับหรือได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็มายิ่งขึ้นในการที่จะนำทักษะไอเดียก็มาพัฒนาในเรื่องของการงานให้เติบโตหรือธุรกิจให้รุ่งเรืองต่อไปมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสดีๆที่มีเข้ามา1ถ้วยนะครับ Page of Cups กับการได้รับโอกาสดีๆนะครับที่มีเข้ามานะครับการได้เรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มเติมหรือใครที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามานะครับที่ติดหยิบยื่นให้นะครับบางคนเป็นช่วงของเทศกาลที่จะสิ้นปีนะครับอาจจะมีใครมาเยี่ยมมาเยียนอาจจะเป็นญาติหรือคนรู้จักเพื่อนอะไรก็ตามนะครับมาพบมาเจอแล้วก็ รู้ว่าท่านว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการมอบโอกาสดีๆนะครับหรือใครที่สมัครงานเอาไว้นะครับก็อาจจะเป็นช่วงของบางทีบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่มีงานที่จะต้องวางโครงการในปีหน้าที่จะเดินหน้าไปสู่ความ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับก็จะมีในเรื่องของการขยับขยายรับพนักงานเพิ่มอะไรขึ้นหรือที่ท่านไปสมัครเอาไว้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับการเรียกตัวเข้าไปนะครับที่จะได้รับโอกาสของการมีงานทำต่อไปในทิศทางที่ดีที่มีเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น The Tower นะครับสถานการณ์บางอย่างที่มีเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวบางคนก็บางทีไม่คาดคิดนะครับว่าสิ้นปีนี้บางทีไม่มีงานทำนะครับก็คงหมดโอกาสแล้วคงไปคว้าใหม่ปีหน้านะครับแต่ว่าบางทีสถานการณ์ที่เข้ามาแบบท่านคาดไม่ถึงนะครับที่เข้ามาแบบสายฟ้าแลบอย่างที่กล่าวมานะครับบางที ใครมาเยี่ยมมาเยียนมาพบปะสังสรรค์กับท่านในช่วงปีใหม่นี้นะครับก่อนจะสิ้นปีก็จะมีการโอกาสยื่นโอกาสดีๆให้กับท่านได้มีงานทำที่เกิดขึ้นเหมือนกับ ท่านไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ Seven of Pentacles 7เหรียญนะครับอะไรที่มีการ ลงทุนลงแรงเอาไว้หรือมีการดำเนินการมาพอสมควรในปีที่ผ่านมานะครับก็จะได้รับผลตอบรับผลความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับกับความสำเร็จนี้แม้จะเกิดสำเร็จแล้วบางทีก็จะต้องดูกันต่อไปนะครับว่าผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นมันคุ้มค่าสักแค่ไหนนะครับถ้าหากว่า มันไม่คุ้มค่าเท่าที่ควรก็จะมีการเปลี่ยนพยายามกันใหม่ในการที่จะหาจุดด้อยจุดเด่นนะครับอะไรที่เป็นจุดบอดทำให้ผลตอบรับได้น้อย อะไรที่จะเป็นจุดเด่นที่จะสร้างมูลค่าของผลประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการแก้ไขนะครับอาจจะนำเทคนิค ไอเดียใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมศักยภาพในเรื่องของการดำเนินการนั้นนะครับเพื่อมีการแก้ไขในทิศทางที่ดีที่จะสร้างผลตอบรับมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ8ดาบนะครับ Eight of Swords สถานการณ์ของความอึดอัดในช่วง9วันนี้บางคนก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องของความ คิดเห็นบางทีนะครับอาจจะไม่ตอบสนองนะครับบางทีเสนออะไรไปก็ ไม่มีใครยอมรับในเรื่องของความคิดเห็นนะครับเพราะบางทีอาจจะ ขาดการยอมรับที่ดีก็อาจจะต้องนิ่งไว้บางสิ่งบางอย่างนะครับที่ถ้ามองแล้วว่าถ้าพูดออกไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์อะไรก็ควรจะนิ่งไว้ในทิศทางที่ปลอดภัยที่จะดีกว่านะครับก็จะทำให้ท่าน นั้นไม่ต้องเสียความรู้สึกนะครับ แล้วก็ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ The World นะครับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะดำเนินการอะไรนะครับโลกทั้งโลกอยู่ในกำมือ ของชาวราศีมีนในช่วง9วันนี้นะครับสิ่งดีๆกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น นะครับบางคนที่พบกับสถานการณ์อึดอัดที่ผ่านมานะครับบางทีลงทุนลงแรงอะไรไว้นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการมองไม่เห็นว่าผลประโยชน์จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับกลัวว่าจะเสียเงินเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับก็จะทำให้รู้สึกอึดอัดก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผลสำเร็จก็จะเกิดขึ้นมานะครับความเป็น The World นะครับความเติบโตรุ่งเรืองจะเข้ามา ให้เกิดความชื่นใจชื่นอกเป็นที่พึงพอใจในช่วง9วันนี้นะครับกับความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับเลือกไปที่9นะครับ The Devil นะครับสถานการณ์ของการงานที่บางคนนั้นอาจจะมีการหมกมุ่นหรือทุ่มเทเอาใจจดใจจ่อกับความเพียรพยายามอยู่พอสมควรนะครับในช่วง 9 วันนี้นะครับเพื่อให้สถานการณ์บางอย่างที่มีการรอคอยอยู่นั้นได้รับการ เกิดผลสำเร็จนะครับที่จะต้องทุ่มเทต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับที่อาจจะทุ่มเท มากสักหน่อยหนึ่งนะครับเรียกว่าบ้าคลั่งในเรื่องของการงานก็ว่าได้ในช่วง9วันนี้นะครับเรียกว่าทุ่มเทบางทีก็ดึงเวลาส่วนตัวก็มาใช้ด้วยนะครับเพื่อสร้าง ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับที่ทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจเอาใจจดใจจ่อนะครับบางคนนั้นอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับ ธุรกิจสีเทาๆที่มีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับบางคนนะครับแต่ถ้าไม่ผิดกฎหมายอะไรก็ไม่ใช่ เสียหายอะไรนะครับธุรกิจต่างๆนะครับที่ใน ธุรกิจกลางคืนหรืออะไรก็ตามนะครับที่ส่งผลในเรื่องของที่จะได้รับผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับที่เกิดความสำเร็จแล้วนำมาซึ่งรายได้รายรับในทิศทางที่ดีซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านสามารถบริหารจัดการได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าจะเป็นงานสีเทาๆก็ตามแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับก็ทำให้ท่านวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะที่จะบริหารการงานธุรกิจของท่านในเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการขยับขยายเติบโตยิ่งขึ้นในธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับที่จะส่งผลดึงดูดเม็ดเงินเข้ามากับความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับในช่วง 9 วันนี้นะครับที่จะ นำมาซึ่งรายได้รายรับสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงปีหน้าในทิศทางที่ดีด้วยก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ขยับฐานะทางการงานกับความสำเร็จมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ แล้วก็บางคนที่ว่างงานก็มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่หยิบยื่นเข้ามาให้ได้มีงานทำนะครับบางคนก็อยู่ในช่วงของการแข่งขันในเรื่องของเชิงธุรกิจนะครับที่ต้องใช้กลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งนะครับแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อนะครับทุ่มเทเต็มความสามารถนะครับเต็มความพยายามในทิศทางที่ดีนะครับอย่างทุ่มเทก็ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับเมื่อการงานก็ จับตามอะไรก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับตั้งเป็น The World นะครับกับความสำเร็จที่พึงพอใจเข้ามาอย่างล้นเหลือนะครับและก็ในเรื่องของ ราชาถือเหรียญนะครับที่คิดทำอะไรจับทำอะไรในช่วงนี้ก็ส่งผลประโยชน์ตอบรับความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีโครงการใหญ่ๆที่เข้ามานะครับในการที่จะได้ดำเนินงานนะครับกับการได้ช่วงชิง โอกาสนั้นเข้ามานะครับในที่จะตั้งผลระยะผลตอบแทนผลระยะยาวอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับการเงินก็เข้ามากับความสำเร็จที่นี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่นั้นได้สับเกรดไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่มาสับเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นสิ่งมงคลในการ ถาม ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการเงินให้ปลอดภัยอย่างไรนะครับของชาวราศีมีนนะครับในช่วง9วันนี้นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจนะครับ Queen of ครับราชินีถือถ้วยนะครับการเงินที่เข้ามาพึงพอใจกับสถานการณ์นะครับไม่เป็นผู้ที่ไปดิ้นรนให้เป็นปัญหานะครับ ก็ไม่ว่าธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจการ ให้ที่พักที่อยู่อาศัยนะครับที่ดึงดูดอาจจะเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะครับที่อาจจะผู้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจมาช่วงใช้เทศกาลปีใหม่นี้นะครับมาใช้บริการกับการ ให้บริการในสถานที่พักต่างๆนะครับที่จะส่งผลเม็ดเงินที่ดึงดูดเข้ามาเป็นที่พึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาเงินทั้งในประเทศเงินต่างประเทศที่มีเข้ามานะครับโอกาสดีๆนะครับเป็นพลังNine of Wands นะครับบางคนต้องทุ่มเทด้วยพลัง pressure ที่มากมายนะครับในช่วง9วันนี้ในการที่จะสร้างเงินเข้ามา ก็อย่างที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับ บางคนก็มีรายจ่ายที่ต้องรออยู่นะครับกับการที่จะปิดบัญชีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องทุ่มเทเงินหรือมีรายจ่ายหลักๆที่ต้องหามาในช่วง9วันนี้นะครับก็ทุ่มเทในการที่จะดึงดูดเงินรายได้เข้ามาและก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีอย่างพึงพอใจเข้ามานะครับแล้วก็ Eight of Swords นะครับหนึ่งไม้หนึ่งดาบนะครับทิศทางเส้นทางใหม่ๆของการเงินที่จะมีเข้ามานะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาขัดขวางรายได้นะครับท่านจะเคลียร์ได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวและก็การใช้การจ่ายก็มีการวางระบบระเบียบในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนั่นเองนะครับหนึ่งดาบนะครับเป็นผู้ที่ใช้จ่ายอย่างมีแบบแผนมีระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับ The Hermit นะครับการใช้หลักธรรมะในการบริหารการเงินทิศทางที่ดีนะครับนำมาทำให้ท่านเดินทางไปสู่ความสดใสในการใช้จ่ายเงินนะครับในการดำรงชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับรู้จักการใช้การจ่ายบริหารการเงินในทิศทางที่ดีอะไรที่ผ่านมาเกิดเป็นบทเรียนในการทำให้การเงินล้มเหลวนะครับท่านจะนำมาใคร่ครวญและก็เป็นวิเคราะห์และก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับบางคนก็จะนำในหลักของธรรมะ นะครับการบริหารการเงินทางหลักธรรมะมาใช้นะครับกับความล้มเหลวที่ผ่านมานะครับนำมาวิเคราะห์แล้วก็วางระบบระเบียบการเงินให้อยู่ในระบบระเบียบที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นให้มีแบบแผนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะบางคนบางทีที่ผ่านมาบางทีก็การใช้จ่ายเงินที่ไม่มีระบบระเบียบนะครับที่ทำให้ท่านนั้น อยู่ในสภาวะของการที่บางคนก็ การเงินที่ต้องถีบตัวนะครับในการเปลี่ยนพยายามที่จะดึงเงินเข้ามานะครับเพื่อให้ทันกับสภาวะกับรายจ่ายที่รออยู่นะครับซึ่งที่ผ่านมาบางคนก็บริหารการเงินไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับก็เกิดความล้มเหลวในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับก็จะนำมารู้จักสุขุม ยิ่งขึ้นรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับใช้ทั้ง เทคนิคต่างๆในการที่จะแก้ไขวางแผนวางระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินให้ปลอดภัยมากที่สุดที่จะเดินต่อไปกับความสดใสในทิศทางการเงินนั่นเองให้อยู่ในสภาวะของความพึงพอใจนะครับบางคนที่ผ่านมาบางทีอาจจะอยู่ในสภาวะของการไปกู้หนี้ยืมสินบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ท่านจะมีการใช้ระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะบางทีที่ผ่านมามีการล้มเหลวทางการเงินและต้องไปพึ่งเงิน ที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานั่นเองนะครับก็ทำให้ อยู่ในสภาวะที่ ไม่เหมาะสมที่ผ่านมาทางการเงินนะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีการคำนึงใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการ ให้อยู่ในสภาวะที่พึงพอใจอยู่เสมอกับรายได้ก็มาแล้วก็การใช้จ่ายที่อยู่ในระบบระเบียบอย่างเหมาะสมคู่ควรนั่นเองไม่ฟุ่มเฟือย นะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยกว่าเดิมกับการเงินที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามรายได้เข้ามาในทิศทางที่ดีท่านจะควบคุมการเงินให้อยู่ในความมั่นคงนะครับมาดูในเรื่องของความรักนะครับ ไปก็จะมีการกรีดสับมาแล้วเช่นกันนะครับแต่มาสับเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะเปิดเพื่อความ เป็นมงคลที่ดียิ่งขึ้นนะครับ กับความรักบอกคร่าวๆนะครับในช่วง9วันนี้นะครับ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะครับความสุขความเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีนะครับกับการอยู่ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วก็ตามนะครับกับความเป็น10เหรียญก็บ่งบอกถึงความสุขสมบูรณ์นะครับมีความรักความเข้าใจในการทิศทางที่ดีคนโสดก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องด้วยความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับก็เปี่ยมไปด้วยความสุขกายสบายใจนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Three of Cups 3ถ้วยนะครับความสุขเบิกบานแจ่มใสการได้เฉลิมฉลองอาจจะมีช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับที่ได้ร่วมกันร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับอาจจะมี สังสรรค์อะไรกันเกิดขึ้นนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือวันสำคัญสำคัญอะไรที่มีเข้ามานะครับการวางมืออะไรกับบางอย่างกับสิ่งที่ไม่เติมเต็มนั่นเองนะครับออกจากการของความไม่สุข นะครับแล้วก็ไปสู่ของความสุขนั่นเองอะไรที่เคยล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์นะครับถ้วยนะครับก็จะมีการรู้จักปล่อยวางกับสถานการณ์นั้นลงนะครับแล้วก็ไปสู่ของความสดใสเบิกบานในทิศทาง ที่ดีนะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับบางคนก็ เคยผิดหวังเคยล้มเหลวมาในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนเพิ่งออกจากสถานการณ์ของการหันหลังให้กันมา กับการของบางคนนะครับที่มีการคบกันแล้วก็มีการปล่อยวางกันขึ้นนะครับแล้วก็ รักที่ไปต่อไม่ได้นะครับรักที่ล้มเหลวก็อาจจะมีการปล่อยวางกันขึ้นนะครับปล่อยให้ แต่ละคนไปใช้โอกาสของตัวเองนะครับก็อาจจะกลับมาดูแลในเรื่องของการงานการสร้างฐานะการเงินต่อไปนะครับก็จะอยู่ในช่วงของการไม่ปล่อยให้ความรักใหม่เข้ามาสำหรับบางคนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ใช้เวลาอยู่กับการ พักรักษาตัวแล้วก็อยู่กับการทำงานนะครับส่วนบางคนนะครับก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะ อยู่ในช่วงของ การที่ ทำให้เสียความรู้สึกได้นะครับสำหรับบางคนบางทีก็ทุ่มเทอยู่กับการงานมากเกินไปแล้วก็หลงลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะไม่ค่อยเติมเต็ม ในความสัมพันธ์ให้กันนะครับจึงอาจจะทำให้ บางคู่ของบางคนนั้นเสียความรู้สึกนะครับทำให้คิดมากก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแม้จะทำงานก็ตามนะครับก็พยายามมาเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะครับจะให้ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขเบิกบานนะครับในช่วงที่มีโอกาสดีๆก็จัดอะไรหากินหาอะไรดื่มกันนะครับเป็นการเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ออกจากสถานการณ์ของความรู้สึกที่มันน้อยๆต่อจิตใจนะครับก็จะสร้างความเบิกบานความสุขที่ดีก็มาให้กับการคบการใช้ชีวิตคู่ต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยความสุขสำราญนะครับก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก่อนจะสิ้นปี ในช่วง9วันที่9วัน10วันที่เหลือนี้นะครับก็ดูแลความสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์นะครับ ให้ความรู้สึกเบิกบานเข้าหากันในทิศทางที่ดีนะครับอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก เสียอกเสียใจหรือน้อยๆนะครับก็ดูแลเอาใจใส่ ถ้าที่ผ่านมาบางคู่ที่การ บริหารความรักแล้วไม่ค่อยสุขเท่าที่ควรนะครับก็ให้รู้จักในเรื่องของการ เติมเต็มนะครับอะไรที่ผ่านมาไม่ค่อยเติมเต็มสักเท่าไหร่ก็สถานการณ์เหล่านั้นตัดออกไปนะครับแล้วก็หันมาใส่ใจดูแล แล้วก็เติมเต็มนะครับให้ความรักมีความสมบูรณ์ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามทิศทางของความสุขความสัมพันธ์ในความรักนั้นมีอยู่นะครับกับไพ่ใบแรก10เหรียญและก็การร่วมกันเฉลิมฉลองความสุขความสำราญที่จะมีเข้ามานะครับให้เพียงแต่อย่าไปทุ่มเทกับการงานมากเกินไปแล้วก็ให้นำที่ผ่านมาที่สร้างความรู้สึกไม่ดีนั้นเป็นแนวคิดที่ดีนะครับแล้วก็เป็น เพิ่มอะไรที่เป็น กิจกรรมใหม่ๆเข้าหากันที่สร้างความรู้สึกดีๆนะครับคนรักคู่รักก็จะมีความเปี่ยมสุขนั่นเองนะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับแม้ว่าจะบางคนก็มีความสุขความเบิกบานจริง เบิกบานนะครับแต่บางคนก็ที่อาจจะมีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในช่วง9วันนี้นะครับบางทีก็ออกไปหาแหล่งสำราญหาความสุข ไปงานเลี้ยงงานอะไรก็ตามนะครับที่มีเข้ามาแล้วก็อาจจะไปพบกับใครสักคนได้เช่นกันหรืออาจจะไปพบกับคนที่เพิ่งออกมาจากสถานการณ์ของความผิดหวังมาหมาดๆนะครับบางคนนั้นเพิ่ง move on มาจากความรักความสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะมาพบมาเจอกันก็ได้นะครับที่จะพบกันในช่วงนี้ ที่จะเข้าไปเยียวยาความรู้สึกให้ กับใครสักคนหนึ่งนะครับที่มีเข้ามานะครับ เดี๋ยวบางทีเพื่อนอาจจะชักนำพามาให้ได้พบได้เจอความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่ความรักจะเกิดขึ้นได้เช่นกันเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับก็จะไปสู่ของความเป็นครอบครัวในอนาคตต่อไปได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามานะครับของคนโสดนะครับก็นี่ก็คือในช่วง สถานการณ์ของการเงินและก็ การเงินการงานการเงินและก็ความรักของ ชาวราศีมีนนะครับในช่วง9วัน วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับก็โดยคร่าวๆพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ